พี่น้องขาเฮามายินดีกับฉายาใหม่ของลูกสาวน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ฉายาใหม่ของเขานั่นก็คือ มาดามอ๊ะอายค่ะพี่น้อง ค่ะยายสิทธิ์ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งพี่น้องคะเป็นอีหยังที่น่ารักมากแล้วยายสิทธิ์ก็เลยอยากนำมาเว้าโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ค่ะนำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ไปฟังความเว้าความจาของเพิ่นโอ้ยเป็นตาฮักตาแพงค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์เด็กน้อยอีหยังมามีคำเว้าคักแท้โอ้ยพี่น้องคะไปเบิ่งการแสดงสดค่ะ อยู่ที่อำเภอบ้านฝางขอนแก่นค่ะ ที่แสดงที่ผ่านมานะคะก็มีพี่น้อง FC ซื้อกระเป๋าไปให้เพิ่นพี่น้องซื้อกระเป๋าไปให้น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์แล้วเพิ่นก็ออกมาแสดงอยู่หน้าเวทีกับยานุเพิ่นตอนนั้นนะคะ กับพี่ดลธนาดลค่ะ คลิปนี้ค่ะพี่น้องคะอยากให้พี่น้องไปฟังคำบอกของน้องอ๊ะอายจักคำหนึ่งค่ะคำสองคำคือเห็นแล้วอดบ่ได้พี่น้อง อยากให้พี่น้องได้ยินได้ฟังนำเด็กน้อยยังมาสั่งคือพ้อคำเว้ามาเว้านั่นแหมค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายสิเปิดคลิปให้ฟังเด้อค่ะพี่น้องคำเว้าเพิ่น
โอ้ กระเป๋า
กระเป๋ามาดามอาอายค่ะ
กระเป๋ามาดามอ๊ะอายเพิ่นว่า
สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดนำแน่เด้อจ้า
คำเว้า
อายคือเบาๆอ้ายน้องเริ่มแนะนำตัวค่ะน้องอาอายสุกุณาพรเสียงมหกค่ะ ลูกพ่อนกจ๋าค่ะ
จ้าสวดๆให้จักบาทได้ครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณดอกกุหลาบแล้วก็กระเป๋าสวยๆนะคะ
คุณนะเอ้ยบอกเห็นเนาะมันคือเข้ากันแต่ละเฮ้ยปัดโทกระเป๋า
กระเป๋ามาดามอาอายค่ะ
<laughs> นี่ค่ะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อยากให้พี่น้องได้ยินคำเว้าคำจาของอีหลานำแหมพี่น้องว่า เป็นจั่งใดเอาเป็นน่าฮักบ่ค่ะ คือเด็กน้อยอีหยังคือจั่งคิดพ้อคำเว้านั่นแหมค่ะ อันฮอดผู้ว่ากระเป๋ามาดามอ๊ะอาย กับฉายาใหม่ของเขานี่แหละค่ะพี่น้องคะยายสิทธิ์ได้นำมาเว้าความน่ารักโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์นะคะ ที่ผู้ใดเห็นแล้วก็หลงรักค่ะ ตอนนี้แฮงเก่งขึ้นแฮงความสามารถของเพิ่นแฮงหลายแฮงเนาะค่ะสำหรับน้องอ๊ะอายค่ะ แล้วบอกได้เลยค่ะอ๊ะอายเฮาเว้าถึงน้องจักหน่อยเนาะค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์เป็นเด็กที่กตัญญูค่ะพี่น้องกตัญญูแบบใดที่ค่ะก่อนมือสองมือก่อนที่สิขึ้นแสดงนะคะย่าเพิ่นบ่สำบายย่าเพิ่นบ่สำบายนอนอยู่ในรถค่ะ แล้วก่อนน้องสิขึ้นทำการแสดงค่ะ ได้เข้าไป เช็ดโต เช็ดโตให้ย่าค่ะเฮ็ดน่ารักไหมคะนี่นี่พี่น้องมีคลิปอีหลีนะพี่น้องนะเพิ่นเช็ดโตก่อนสิขึ้นทำการแสดงมึงเนี่ยอันปานนี้ปานคอยเฮ็ดคอยทำเด้อพี่น้องเนี่ยประคบประหงมย่าเพิ่นบ่สำบายพี่น้องน่ารักเพราะว่าเพิ่นเคยอยู่กับย่าเพิ่นเนาะค่ะเช็ดโตเช็ดแขนเช็ดนี่มันเฮ็ดเป็นพี่น้อง คือเห็นโมเมนต์อันใดที่น่ารักน่ารักยายสิทธิ์ก็อยากให้พี่น้องเห็นนำแหมค่ะถึงเห็นแล้วมันก็แบบเฮาเห็นแล้วเฮาก็ประทับใจในความน่ารักของน้องบอกกับย่าเด้ค่ะก้มเว้ากับย่าเพิ่นจับมือย่าเอายาให้กิน พี่น้องคือน้องอ๊ะอายเป็น ผู้ใดเห็นบ่ฮักบ่มี เขาเป็นคนมีบุญเด้ยายสิทธิ์ว่า เป็นคนมีบุญมาเกิดค่ะ แล้วอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องแสดงออก มันแสดงออกมาจากความรู้สึกเนาะค่ะพี่น้องความรู้สึกข้างในที่เฮามีเฮาถึงกล้าแสดงออกไปแล้วก็เป็นอีหยังที่แบบว่า เบิ่งแล้วมันบริสุทธิ์ใสซื่อแหมพี่น้องคือคำเว้าออกมาบ่ได้ว่าเฮาสิเว้าว่าจั่งใดคือเฮาเห็นแล้วก็แบบประทับใจพี่น้องค่ะนี่ค่ะ คือความน่ารักของน้องอ๊ะอายยายสิทธิ์เห็นคลิปใดก็อยากให้พี่น้องเห็นนำค่ะ เพราะว่าน้องอ๊ะอายนี่เป็นเด็กน้อยที่ร้องเพลงก็เสียงม่วนม่วนพี่น้องร้องเพลงอันแม่พุ่มพวง เสียงดีแฮงยายสิทธิ์เบิ่งคลิปพี่น้องยายสิทธิ์หาคลิปให้พี่น้องเห็นนำก็เลย เป็นค้างๆคาๆจักหน่อยค่ะ เพิ่นร้องเพลงอัน
ขอบินเจอแจวเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่น
ฟังส่ำนี้เนาะพี่น้องหาติดแบนนี่ล่ะค่ะพี่น้องยายสิบอกได้เลยว่าน้องอ๊ะอายมีความสามารถหลายทางร้องเพลงก็มีจังหวะจังเกณฑ์แล้วก็จำเนื้อเพลงนี่เว้าตลอดเว้าทุกคลิปก็คือการจำเนื้อเพลงของน้องอ๊ะอายเป็นเด็กที่ฉลาดแล้วก็มีอีหยังที่แบบเขามีของในโตเขาอะพี่น้องแต่เฮาอ่านนำโตหนังสือนำนี่เฮายังอ่านบ่ได้เด้พี่น้องยังหลงเด้อันนี้เว้าร้องไปเลยตั้งแต่สมัยแม่พุ่มพวงเพิ่นก็ยังจำได้แหม ยอมรับสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนแล้วก็ฮักแพงน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ให้โอกาสเด็กคนหนึ่งที่เดินตามฝัน ขอให้น้องอ๊ะอาย สกุณาพร มีแต่คนฮักคนแพง มีแต่คนเมตตาค่ะ สิ่งที่น้องเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้ก็ดีแล้ว อยากให้น้องอ๊ะอายรักษาความดีงามที่น้องมีอยู่ในโตนี้ไปโดนๆ นะคะ ค่ะ กะอยากให้น้องอ๊ะอาย สกุณาพร เพิ่นฮักทุกคนแหมพี่น้อง มีความมีเมตตากับทุกคนแหมค่ะ ค่ะ มีจิตเป็นแบ่งปัน มีใจแบ่งปัน มีของมีเงินมีหยังกะฮู้จักแบ่งปันคนอื่นนำน่ะแหมค่ะ คือเขามีอยู่ในโตเขาแล้วแหมค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ยายสิทธิ์อดบ่ได้ที่จะต้องมาเว้าถึงความน่ารัก ถึงโมเมนต์อีหยังที่แบบพ่อลูกคุยกัน ย่าคุยกัน คุยกันกับไผก็ซ่าง เห็นโมเมนต์คุกคิกคุกคิกน่ารักน่ารัก ยายสิทธิ์ก็อยากมานำมาเว้ามาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังนำถึงความน่ารัก พี่น้องคะ มื้อนี้วันหยัง วันที่ 1 บ่ วันที่ 2 คือมื้ออื่น เสียงวิหคแสดงที่จังหวัดเลย ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลค่ะ อยากไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอาย อยากไปให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหคค่ะ ไม่ไกลเลยค่ะ นี่จังหวัดเลยนี่เด้อค่ะพี่น้อง วันที่ 2 วันที่ 2 ธันวาค่ะ เสียงวิหคแสดงที่จังหวัดเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหคสู่ผู้สู่คนค่ะ แล้วก็ไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอาย สกุณาพร น้องอ๊ะอายตากลมของเฮาลูกพ่อจ๋า บอกเลย ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ตกหลุมรักนาง บ่หวาดบ่ไหวเลยล่ะค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอาย ค่ะ คลิปนี้ค่ะ ฝากเรื่องราวดีๆ ของมาดามอ๊ะอายไว้ให้พ่อแม่พี่น้องรับฟังส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมีหยังดีๆ ยายสิทธิ์สินำมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ